สวัสดีครับ ผมอีจากช่องเล็กไปโตครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ และนี่คือการไปภูเก็ตครั้งแรกของผมครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
คนที่จะร่วมเดินทางกับผมก็คุณซะ
<chuckles>
ภรรยาคนเดิมมีคนเดียว
ใช่เปล่า
<laughs> จริงๆไม่โกหกหรอกเธอเคยขึ้นเครื่องบินปะ
ไม่เคย <chuckles>
ฉันก็ไม่เคย ครั้งแรกเหมือนกัน เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วเรามาเช้าเลย ตอนนี้ตีห้าห้าสิบสี่นาที ถึงแล้วครับ สนามบินภูเก็ตที่นัดกันไว้ผู้ติดตามเป็นไงบ้างประสบการณ์นั่งเครื่องบินครั้งแรก
ก็เหมือนนั่งรถอ่ะ
เหรอ
อืม
มันมีช่วงหนึ่งรู้สึกหิวน้ำมากเลยไม่รู้เป็นไรพอเราเราเราแบบส่ายหัวมาส่ายหัวมาแล้วก็รู้สึกหิวน้ำอยากกินน้ำเป็นพิเศษสนุกมากครับประสบการณ์นั่งเครื่องบินครั้งแรกถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากระหว่างลงเครื่องทางโรงแรมก็มีบริการรถรับส่งจากสนามบินถึงตัวโรงแรมใกล้หาดป่าตองสะดวกมากๆเลยครับใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองจากที่ผมถามพี่โชเฟอร์นะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดไม่มีรถรับส่งก็สามารถใช้บริการสมาร์ทบัสในราคา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อท่านขึ้นอยู่กับจุดที่พี่ๆลงด้วยนะครับตอนนี้ผมถึงที่หน้าโรงแรมนะครับโรงแรมอันดามันบีชสวีทนะครับป้ายโรงแรมด้านบนนี่นะโรงแรมจะอยู่ใกล้ๆกับหาดป่าตองนะครับเดินออกไปข้างหน้านี้นะประมาณห้านาทีสิบนาทีถึงหาดป่าตองเดี๋ยวเราเช็คอินกันเลยดีกว่าตอนนี้ผมได้รถเช่าเรียบร้อยแล้วครับ เอ็น แม็กซ์ ของเรา เดี๋ยวเราจะไปไหนกันนะเนี่ยสวน
ไปหาข้าวกิน
เราจะไปหาข้าวกินแล้วก็เราจะไปสวนน้ำบลูทรีนะครับ เราจะขับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเราวันนี้ลุยเลยครับ จากตัวโรงแรมใกล้หาดป่าตองใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาที ขับรถชิลๆรับลมแป๊บเดียวก็ถึงสวนน้ำบลูทรีแล้วครับ เช้าวันที่สองครับผม เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้าที่โรงแรมเขาเตรียมไว้นะครับ เป็นไงบ้างเมื่อคืน
เหนื่อยมากหลับปุ๋ย
กายแล้ว เราไปดูว่าจะมีอาหารอะไรน่ากินบ้างนะครับ ไป วันนี้คือวันอะไร
วันที่เก้าเดือนเก้า
เก้า วันครบรอบแต่งงานสิบปีของเรา
ใช่
จุดท่องเที่ยวย่านเมืองเก่า ภูเก็ตครับผม มีจุดสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยครับ ถ่ายจนเหนื่อยแล้วเนี่ย ก็เป็นแหล่ง นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันสวยๆ เราต้องกดตรงนี้ปะ
ตะดุน
เออ มันไม่
ตะดุนกินตังแล้ว
เออ มันไม่เปิดอ่ะ โดนกล้องหลอกครับ ใช้ไม่ได้ <laughs> เสียไปสิบบาท ไม่เป็นไร
ตอนหยอดเงิน
ขออีกรอบหนึ่ง ใช้ไม่ได้ครับ เราจะเดินลงไป ถ่ายรูปสวยๆด้านล่างกันครับ ไปกล้าเดินปะ ลงมาแล้ว จุดที่เราจะไปนะครับคือตรงนู้นนะ นู่นเลยนั่นตรงนู้นอะ เร็วแหวกป่าเข้ามา เร็วแหวกป่าเข้ามา เพราะตรงนี้สวยมากอะมันเป็นแบบ หน้าผาแล้วก็เป็นขอบขอบหินน่ะ ไปเร็วใกล้ถึงแล้วไปต่อเร็ว เดินมาได้ประมาณเอ่อน่าจะเลยครึ่งทางนะครับ ถ้ามาตรงแหลมพรหมเทพตรงที่ผมมานะแนะนำว่าให้มาตอนเย็นดีกว่าเพราะว่า มันร้อนมากมันไม่มีต้นไม้นะ เราต้องเลาะไปเรื่อยๆไปถึงจุดที่ แหลมเนี่ยเขายื่นออกไปกลางทะเลนะครับ แนะนำว่ามาช่วงเย็นนะแล้วก็ถ้ามีหมวก น้ำก็เตรียมมาด้วยจะได้เดินแล้วก็ คลายร้อนไปได้บ้างนะครับ ทำเพื่อทุกคนเลยนะครับอยากให้เห็นวิวสวยๆของภูเก็ตนะครับแหลมพรหมเทพโทษอ่ะโทษทีแหลมพรหมเทพนะครับจะได้เห็นวิวสวยๆนะ อันนี้เป็นจุดหน้าผานะโหสวยแล้วก็น่ากลัวมาก โอ้ สูงมาก นี่ผมยืนขอบหน้าผานะครับ เอ้ยสูงมาก ใกล้จะถึงแล้ว จุดที่ยื่นออกมากลางทะเลแหลมพรหมเทพ แหลมพรหมเทพเออพวกผมนี่พูด ผิดแล้วพูดอีกนะ สงสารซะเดินมาก็ร้อน แต่ก็ ถ่ายรูปต่อ <laughs> เดินลงมาเหมือนจะไม่สูงนะครับลองดูที่เดินมานะ นู่นนะจุดที่นู่นเลยนะยอดตรงนู้นนะที่ผมเดินลงมา แล้วก็นี่คือ จุดที่เราเดินมา ต้นตาลต้นนี้ ใกล้ถึงแล้ว เราจะถูกความโอ้ มีคนเขาเอาก้อนหินมาวางนะให้มันสูงๆนะครับเป็นแบบ เหมือนยอดนะ เป็นแบบประติมากรรมนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวเอาก้อนหินมาวางนะ แบบนี้ มีมาวางทั่วเลยนะครับ ใครที่มาก็มาวางเป็นที่ระลึก แต่ว่าอันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือขยะที่มาทิ้งนะครับเดี๋ยวเราก็ เก็บออกไปด้วย มีพระพุทธรูปนะครับ อยู่หนึ่งองค์นะ แล้วก็มีเหรียญ แหลมพรหมเทพแหลมพรหมเทพนะครับ ไกลเหนื่อยแต่สวยคุ้มครับผม มีชาวต่างชาตินะครับก็เดินมาพร้อมกับผมนะ สองท่านนะ ตอนนี้เขามา กางเสื่อปูนอนพักผ่อนนะครับ สุดแล้ว
เอามาไหมน้ำอ่ะ
เหนื่อยปะ ไม่มันเป็นขยะนะคนเขามาทิ้งไว้ เหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อยหรอกแต่มันร้อน
จริงๆมันไม่เหนื่อยนะครับถ้า มาตอนเย็นน่าจะเหมาะนะผมว่า แต่ว่ารับประกันว่าคุ้มแน่นอนครับถ้ามาตอนเย็นนั่งกลับตอนพระอาทิตย์ตกดินได้เลยนะ เป็นจุดที่สวยจริงๆครับ ของภูเก็ตนะแหลมพรหมเทพนะครับแม่รอบนี้ผมพูดถูกนะพูดผิดมาสามรอบแล้วเนี่ย มาแล้วก็อย่าอย่าทิ้งขยะนะครับเอาขยะเก็บเอาไปทิ้งด้วยนะนี่ผมขออนุญาตเทน้ำนะ ใครเอามาทิ้งไว้ก็ไม่รู้ ผมถือกลับจะได้เบาๆหน่อย
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
เยอะมากจนไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะครับ แต่ว่าเดินชมไปเรื่อยๆได้นะ
ก็เป็นเป็นเลย
อันนั้นขายเป็นตัวเหรอครับ
ขายเป็นตัวครับ
อ๋อครับ
ครับผมสำหรับซาซิมิลวกจิ้มอร่อยนะอันนี้ยังเป็นอยู่
โอ้ของอ่ะ ยังไม่ตาย
เพราะว่าถ้าไม่เป็นเนี่ยมันจะกินไม่ได้
อ๋อ
ครับผมเนี่ยข้างในจะเป็นเนื้อหมดเลย
อันนี้คือกุ้งมังกรอะไรครับเนี่ย
อันนี้มังกรฮะเอ่อมังกรสามสีค่ะ ตัวหนึ่งนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อย อ่า ถ้าเราไม่อยากกินตัวใหญ่เกินเราสองคนใช่ไหมเรากินขนาดนี้ก็ได้เราอยากกินเมนูเดียวก็เอาตัวเดียวก็ได้ถ้าเราอยากกินสองเมนูเราก็เอาตัวใหญ่ไปเลยทำสองเมนูสามเมนู
ครับ อ๋ออันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรครับพี่
อันนี้เป็นกุ้งลายเสือน้ำลึกอันนี้ปลาหลังหกชิ้นได้เลย
ครับ
กินอร่อยกว่ากุ้งมังกรแน่นอน
โลเท่าไหร่นะครับประมาณ
โลพันหกให้โลพันหก
พันหก อืมคือแบบสดสดมากนะ แต่ละตัวยังยังไม่ตายเลย ขอบคุณมากนะครับพี่เดี๋ยวผมขอดูอีกนิดนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับเอาได้ดีครับผม
สวัสดีครับ
กลับมาเลี้ยงดูก่อนได้นะครับซื้อแล้วก็ร้านอาหารได้นะผม
ปลาหมึกกระดองใช่ไหมแต่ว่าถ้าตัวใหญ่เราก็กินไม่หมดเพราะเรามาแค่สองคน
อันนี้ปลาหมึกเนี่ย
เออ
คนละตัวดีกว่า
คราวนี้เขาทำอะไรกินนะครับ
ผ่าหลังอบชีสผ่าหลังอบเนยกระเทียม เดี๋ยวว่าเอาไปเผาก็ได้แต่เนื้อมันจะแน่นกว่ากุ้งมังกรนะแต่ว่า
ก่อนนะ
เนื้อมันแน่นเนื้อมันฉ่ำมันหวานเลย
ไปทำซาซิมิก็ได้ครับ
ทำได้
ไปทำซาซิมิตัวหนึ่งนะแล้วก็
ไซเนี้ยทำได้ถ้าเป็นไซเนี้ยลำบากหน่อยในการกิน
อ๋อ
อันนั้นอบชีส
เอาเอาเอาคู่นี้ครับเอาคู่นี้ด้วยเอาแค่นี้ก่อนนะครับพี่
ได้ครับ มีนี่ด้วยเนาะอันนี้ก็อร่อยเดี๋ยวลองไปกินดู
คืออะไรอ่ะ
อันนี้หอยนมสาว
เอาทำอะไรกินครับอย่างนี้
สาว เอาไปเนี่ย นึ่ง มันกรุบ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 
นึ่ง
ไม่ไม่ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวแถมให้ฟรี
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
ไม่เป็นอันนี้แถมให้ฟรี
ร้านพี่นัทนะครับโอ้โหได้ของฟรีเลยนะใจดีมากเลยร้านพี่นัท
ไอ้ปู
ปูมันหนี <laughs> ปูมันหนี
ไงได้อะไรบ้าง
ได้ตอนนี้ได้กุ้งลายเสือครับไซส์ใหญ่เลยนะสองตัวแล้วก็ หอยมะระหนึ่งตัวตัวใหญ่นะพี่เขาจัดตัวใหญ่ให้เลย นี่ชื่อร้านอะไรครับพี่
อันนี้ ร้านนัดครับร้านนัด
ร้านพี่นัทนะครับแหมสดสดแจ่มแจ่มตัวใหญ่ๆเราได้อะไรมาบ้างนะ
ได้กุ้งมังกร
มีกุ้งมังกรนะครับตัวหนึ่งแล้วก็กุ้งลายเสือ อ่าสองสองตัวนะ
อ่า
กุ้งลายเสือตัวใหญ่เลยนะครับสองตัวแล้วก็ หอยมะระ นะพี่นัทก็แถมหอยให้เราอีกหนึ่งตัวหอยนมสาว อิ่มเรียบร้อยอร่อยมากๆต่อด้วยไอศครีมครับผมมาให้ฉันบ้าง
อืมอร่อยอืมค่ะช็อกโกแลต
ไอศครีมช็อกโกแลตหนึ่งถ้วยครับผม เรากำลังจะเดินทางกลับโรงแรมนะครับ เอาเลย <laughs> โคตรเจ๋ง
เอาเอาเอาเรือคว่ำ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ